มาทำการ์ดวันตรุษจีนกัน งานนี้นะคะปันก็จะเอาเศษกระดาษมาทำนะคะ อันนี้จะเป็นกระดาษส่วนที่ยาวที่สุดนะคะปันจะเอามาทำเป็นเหมือนตัวการ์ดเลยนะ ตัวการ์ดเนี่ยปันก็จะลงด้วยสีเกือบจะแดงแป๊ดแต่ว่าไม่แดงแป๊ดนะคะ มันจะแบบแดงแบบอ่อนๆนะ แล้วปันก็จะเอามาทำตรงนี้เป็นป้ายนะคะ เขียนว่า Happy New Year นะคะ เพราะว่าวันตรุษจีนเนี่ยมันเป็นวันปีใหม่ของจีนเนาะ อันนี้ปันก็จะตัดเส้นด้วยเซตปากกาตัดเส้นเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วปันก็จะใช้หัวบัตรนะคะ ในการเขียนแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ลบเส้นดินสอออก แล้วก็กรีดส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปนะคะปันแนะนำให้ใช้คัตเตอร์แบบนี้นะ เพราะคัตเตอร์แบบนี้เนี่ยทำให้เราสล็อกสแลกจุดเล็กๆได้ง่ายมาก พิกัดปันแปะลิงก์ไว้ให้ที่แคปชั่นแล้วนะคะ แล้วก็มาลงสีกันเลยจ้า ตรงป้ายปันจะทำเป็นสีเหลืองนะคะ มันจะได้ตัดกับสีแดง แล้วก็ตกแต่งด้วยปากกากากเพชรนิดหน่อย แล้วก็ปากกาสีขาวนะคะ แบบนี้นะ ต่อมานะคะปันก็จะเอาเศษกระดาษอีกชิ้นนะคะ มาวาดเป็นเออเหมือนแบบชุดเขาเรียกว่าอะไรวะ สิงโตเหรอเชิดสิงโตนะคะ แต่ว่าเป็นเชิดสิงโตที่แบบเป็นกระต่ายเนาะ เพราะว่าปีนี้เป็นปีกระต่ายนะคะ ตอนตัดเส้นก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ปันก็จะใช้ปากกาตัดเส้นหลายๆไซส์นะคะ แล้วก็ลงสีเลย ปันจะเลือกใช้เป็นสีแบบฟ้าตัดเหลืองนะคะ เราก็จะมีแบบฟ้าเข้มอีกสีหนึ่ง ที่ปันเลือกใช้สีฟ้าเพราะว่ามันก็ตัดกับสีแดงเหมือนกันนะ เสร็จแล้วก็มากรีดรอบๆแบบนี้ค่ะ ปันก็จะเว้นขอบขาวไว้ด้วยนะ งานเล็กๆที่มีโค้งเยอะๆแบบนี้เนี่ย ปันก็แนะนำให้ใช้คัตเตอร์ตัวนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ใช้แผ่นรองตัดด้วยนะทุกคน โต๊ะจะได้ไม่เป็นรอยแล้วก็จะได้ตัดง่ายขึ้นนะ หลังจากตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมทำ pop-up กัน ปันจะเอาเศษกระดาษที่เหลือจากการทำป้าย Happy New Year นะคะ มาพับๆเป็นเหมือนเก้าอี้แบบนี้เลยนะ แล้วก็เตรียมติดกาวนะคะ ไอ้ตรงจะงอยที่จะต้องเอาไว้ติดกับตัว background สีแดงเนี่ย ปันก็จะใช้กาวสองหน้านะ ส่วนด้านบนที่เอาไว้ติดกับป้ายนะคะ ปันจะใช้ปากกากาวนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เยิ้มไม่ซึมนะคะ อันนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆเลย แล้วก็ทำแบบเดียวกันเอามาแปะตัวเชิดสิงโตของเราค่ะ ปันก็จะเลือกใช้ชิ้นที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็พับๆเป็นเก้าอี้เหมือนเดิมเลยแบบนี้นะ จะเห็นได้เลยว่าไม่เลอะเทอะไม่ซึมใดๆเลยนะ แต่ตรงส่วนที่จะเอาไว้ติดกับ background เนี่ยปันแนะนำให้เป็นกาวสองหน้านะคะ เพราะว่ามันแน่นและแข็งแรงกว่า เสร็จแล้วก็แปะลงไปเลยแบบนี้นะจ๊ะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ส่วนใครที่คิดว่าพื้นหลังมันโล่งไปเนี่ย ก็เติมแบบปันเข้าไปได้นะคะ เป็นก้อนเมฆ